แกปะปะปะเลย เอาไปคือกว่าบ่เนาะ กลอด้วย ตาจูเว คือชาแบบล้อเคยดอลิก็ตัวฮาเก บ่ท่าเลยดะ วอเลยนี่เลยฮาเลยปะปะปะกว่าเดเนาะ เนี่ยที่ดอลตากดอลิ เอาไปปะเลยคือบ่เนาะจะไปเลยคือไปคือเอาไปก็คือได้แต่แพลคิดแล้วล่ะเวลาก็ เอาไป เปื่อปะเปื่อเดตาปโลมาตาปโลเนี่ยปะก็พอกระป๋อคือเดบ่ เวลาเดชอญาเวลาเนี่ย นอเตอร์ดอเนาะ เลย เลยเนี่ยถือมาฝึกรอบ่เลย
我是啥呢？
บ่เลยปะ
几
กี่กี่บ้าชิเนี่ย
几几嗯，就。
เลยเลยป่ะ เลยน่ะว่าเนี่ย
นี่นะ
好了，
嗯，
推到，
我是不是？
啊给，
你这么拿给，你真的
巴西，来不，给巴西，给巴西。 แต่แล้วเอาเด็กเขาถี่เขาเนี่ยบอกแหละต้องนับแล้วล่ะ พวกเราอยู่อะไรเลยบอก โอ้ยบุหลอบ้านะ อ่ะเหลียวเนี่ย
ปูรักกัน เอา โลทับ กับเปลี่ยนแล้วมันก็
แกพอแบบแหขัวบ่เนื้อกันเลยเนาะ มันเนี่ย แบบขัวบ่แบบเนี่ย บ่อดีละมันเนาะแบบ บ่เดบอกบ่แบบแขวกเกพอเวลาก็บักเกฮิเนดีตาโปลดิเนาะตาโปลเนี่ยแบบมันดูโปลเลยนะปาดาลนะ
ลูก
ฮะ
ลูก
กลูโปลอะแกแบบ ปะแกพอกปอมาเนาะเดชอเนาะเวลาเดนอตดอเยปะวีดปะละเว เนี่ยแบบ แกเต โลดแบบการลอดเจ็บพอแกดึกตอนนี้แบบตาโคมันเนาะ ล็อกกี่ฮะไป
โยโย
นี่นะปะปะบะบะบะ อะไรบะปะ แค่เด็กเกี่ยวไป ตับโล
แค่หมอจะนอนไป
น่าจะดอกแม่นะมันได้
ปานเทเบลโลเตะลูกไหล
นี่ถ้าผิดอะไรอย่างไร รู้แล้วรู้สาร
มนแกว่าจะมาอ่ะ
รู้แล้วให้สาวก็รอเนาะ
ตักปะตักปะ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 เลย ชนเนี่ย
มันจะมันเลยคู่
คู่ละมามาคู่ เจนว่าสุเพื่อ เราผ่านด้วยกัน ดิไปตัวมันคือพันดิไป แต่ดีแต่ดีตัวนะ ก็ได้ตอนนี้บอกแค่ 我这老六个到那个去了，你不爱哭我爸爸，哎，给谁？我来哦，我来他妈跑那个对外老的，没去了我做。
ไอ้เนี่ยบ้า นี่
มาเคย
เลยปะว่า
ปะเกทนี่ตาลอยแล้วเนาะมุ้ยตาลอยชัวร์เลยขี้ยันเนี่ย
คุยแล้วป่ะเออข้าคือเราขอละ
กาดอชอ อีโลขอปอเดบะเนาะ
เมาขอบอดิ
เมาขอบอดิปะเลยกว่าเพิ่มมาเลยคั่วบะ
ก้อนบี
อันนี้ก็บอลอะไรไปเลย
เนี่ยเขาก็เลยละไม่ก็
แกปะปะกันละทะลีแกไง โมแกเรมะ เลยปะปะตาโปลตาโปล ข้ายามาดับแล้ว
นี่นะ ปะพอมาลวตะข้าวอดกิน ข้าจะดูจะว่าจีเจ
ข้าเอ็นเนาะ
ปลาเนี่ยเลี้ยงเจ
ตลอลีผู้ไปพอตับโลตับโล
ခုဒီအား
โชลเรียนมาตาเลยดอดูนะ วันนี้ไม่ที่เลยแล้วโชลเขาที่ไปแล้ว
กี้บลูบอลเลยตาลุน บัวที่
ช่วยละอารามูเคเลยปะปะปะ อันแต่ดอลลอลีปะปะปะ
เอาทีเลยเนี่ย
แกปะปะปะเลยเลย
เท้าเอาไหมอ่ะ
มีลีมีลีเลยเลย เออไว้ได้ปกยาแล้ว หล่อเบลี
ดมอีเจ๊ก็จืด เอาไหมฮะ
ออลีออลีปะปะปะ ออดก่อนแม่ออดก่อนที่ไป
ปิดอ่ะ อ๋อกูเนี่ย แค่จะกันตีมาป่ะ ก็ได้อ๋อกูเนี่ย
ที่ก่อนเลยพักเกิน
อ่ะโมบายให้ออนเลยเลยไม่โอ้ยโอ้ยอย่างเดียว
จะเล่น
เออกู
เราเมื่อเราไม่ดูแล้วเนี่ย
รักป่ะ
เอาน้ำมือ
กว่ามัน
ถ้าไป
เลยว่าที่แม่ตอกแล้วพอเปิด ก็ทุกเกี่ยวกับ บุบุสีเลย
แกปุ๊บไปพออ้อละอ้อละไป น้ำมุกุย
โอ้ลูกเดียวซ้ายเลยตรงมาตรงมาตรงมาตรงนี้ตรงมาตรงนู้น
เออ
เออน้องแพมน้อยป้อนน้อย เนี่ยปามีมาดีต่อพื้น
ตับโลตับโล
ไม่ได้คู่มีมาคือบ้านนั้น
น้องอย่ากินเลยเราเวลาเดินได้อย่าเป็นเลี้ยงอะไรกลางบ้านมาคนนั้นอย่าไปดีได้ดูได้ไหม
อืม
เดี๋ยวคิดเป็นกูเดี๋ยว
เต้นตัวอะไรดมุนตัวช่วงที่เต้นไม่เลยตัวที่ตัวจะไหนหรอ
กูจะมองกันเลยเป็นบ้า
โม่ เราได้หรอ
ถ้าผมเวทาเลยมาขับตาตามาขับ บูบูเวเนี่ยมาเวเอาเกมูอีซาเตเด้
คิดเลย
ดาปลนเด้
เว้ยเสีย
ปกติแล้วว่าเดี๋ยวมูอีซันเวออนบักคูบักกว่า
เอาหัวร้อนปานแน่กลีเนี่ย
มันไม่พอสมมติว่ากันดู
อืม
มาลาสู
กว่าแม่นอแต่ดอดูวิดกาปุ๊บไปบ่
มามวยก็อยาก
ฮะ
เอาวีตัวไปดิ
อืม
ไอ้ใส่กระดุม
บ้าหรอ เบลอนเชนแทนนี่ลูกแวเพนี่เด้อพี่แก ที่บูก็เด้อ
มาโดนผักกระดานผักกระปูรุ่นด้วย
เรียกเลยหรอ
ปากดง
อะไรเงี้ยจ้าเลยเลยละกล
เลยเนี่ยที่ยำ
กล้าที่อาเทียไปที่
จะเนี่ยจะเจอคนเลย
เอาเลยปะเป็นไง
ပှၤ တၢ် အဝဲတၢ်ပျိယဲဝံၤလီၤဒီး အဝဲဘီၣ်ယဲပှဲၤပှဲၤပှဲၤ
အဝဲမ့ၢ်မဟါမူခါယဲတၢ် ကၠီၣ်ဒီးယီဒီး
ဘၣ်ဂၤဟဲကနၤအံၤမး
มันก็เป็นค่อยของมัน
ဘျၢလီၤ မ့ၢ်မ့ၢ်သီသီ အိးထီၣ်လိၣ်လိၣ်ဒီးဘၣ်ကထီ အိးထီၣ်လိၣ်လိၣ်ဒီးဘၣ်ကထီ.
ไอ้ปลาหม้อตัวเวกทอง
နတလီၤဝဲဒၣ်
ဒီးဖဲန့ၣ်မ့ၢ်ယတဲပကျးပဖီဆီ လွံၢ်ဘ့ၣ်ယဲၢ်ဘ့ၣ်ညါ ယအီၣ်ဘၣ်ကထီနီတ
မ့ၢ်တလိာ်ကွီမး, မ့ၢ်တလိာ်ကွီမး.
เดี๋ยวใส่ข้าวก่อน
อยู่ที่ห้องก็มาอยู่ อยู่บ้าน
ဟးက့ၤထီၣ်အထံချီလဲၤအီသံးအဝဲထံထီၣ်ဒီး
ဘၣ်ခီလံဒီး
လဲၤ
လဲၤ
အဘၣ်ဘၣ် အမ့ၢ်လၢပူဒီး အိၣ်လၢဒါမ့ၢ်မးလၢပှဲၤဒီး
မ့ၢ်တၢ်ထံဒိၣ်ခီလဲၣ်
မ့ၢ်တၢ်ထံဒိၣ်လံမး
ဘၣ် တဲတၢ်မ့ၢ်လီၤကိးလၢကၠီ
ဝဲကလီၤတဲယၤမ့ၢ်လဲၣ် တၢ်ဝဲတၢ်ဝံတၢ်စၢၤန့ၣ် သၢလါလံ.
ไม่ไป ไม่ไป
ไม่มี พี่คิว
กลัว
พี่ตังบอกว่าพี่คิวกลัว พี่กลัว กลัวก็ไม่ต้องไป ไปนั่งนู่นแหละ ดูพี่โจก็ได้กันแหละ
ตรงไหน
ข้างล่างแหละ
พี่จะรอให้ตาตาไปด้วย
ตาตากินข้าวอยู่
รอให้ตาตากินข้าวเสร็จก่อน
โอเค
กล้อง
ให้ตาตารอให้ตาตากินข้าวเสร็จก่อนนะ
กินข้าว กินข้าวมา
တၢ်ဒီးန့ၣ် အတမံၤမံၤ မံၤတအီၣ်လၢတၢ်မၤထံ ကဟဲကမူၣ်ကဲ
แต่ในบ้านเราเขาใช้บ้านนอนนอนนอน
อะไร
อันลีเพมันก็อะไรไม่พอ
แกปะปะอวีลีนะเพียเนี่ย กะปลี
เอาเบลนกูอย่าง
แต่
เอา
น้อยแต่
ที่ดอลลาร์ละคีเนาะจิบจิบพอปะปะปะกอดแล้วว่าเรากว่าที่บ้าว่าไลไม่เกไลบ้าไม่ว่าเรากว่าต่อเม
เนี่ยเอาคือว่าเขา
subscribe ป่ะเจนะมี subscribe ป่ะเดี๋ยวไปเตียตาก็มุขตัวเนี่ยสุที่บ้ากุ้ยมาแค่เดี๋ยวตากัวเลยปะปะปะ มก็เฮตีตาลเนี่ยนี่ไงบ้าดอต่อวีบ้านะ แล้วเนี่ย เอาไป เฮดือรอ เอาไปตาโคตรแล้วเนี่ย ก็เสร็จต่อเราแก เฮตีตาลอย เอาโอดาพีเฮเฮ ตาลอยเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเราแก แล้วมันก็เลยไปบักขอแก ไม่เคยรอไปดอกดื้อรอโควีวีบ้าเนี่ยวะ แกไปที่เกดเราแต่ละคิดนะอย่าโชว์แกว่าเธอก็กะเดะบ๊ายบาย